อีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็นวิ่ง 100 เมตร 55 ปีถึง 59 ปีหญิงนะครับ
ครับช่องที่1ครับภัทรพรอุทลักษ์นะครับจากระยอง ช่องที่2ครับนางสาวชบาหมื่นชนะนะครับจากสุพรรณบุรีครับ ช่องที่3นะครับเป็นภูนทรัพย์เพียรเที่ยงนะครับเพียรเที่ยงนะครับจากขอนแก่น ช่องที่4ครับวันนีรัตนเสวตสวรรค์นะครับเจ้าภาพพัทลุงครับ ช่องวิ่งที่5ประกายแก้วนินนิยมครับสตูล ช่องวิ่งที่6ครับโสภาแก่นจันทร์ครับจากพะเยา และช่องวิ่งที่7ครับบุษยาพรสายทองครับจากแพร่
ครับเดี๋ยวมาดูครับรุ่นนี้ใครจะคว้าเหรียญทองไปครองนะครับ มี7จังหวัดเข้าร่วมแข่งขันครับ ออกตัวมา เป็นลู่วิ่งที่4นะครับลู่วิ่งที่3ฉีกมาแล้วครับฉีกแล้วครับเสื้อสีเขียวลู่วิ่งที่3ครับจากทางด้านของขอนแก่นนะครับภูนทรัพย์เพื่อนเที่ยง โอ้โหแล้วสบายๆครับตามมาด้วยลู่ที่5นะครับประกายแก้วนินนิยมจากสตูล นี่ครับสปิริตของนักกีฬาครับเข้าเส้นเป็นคนสุดท้ายก็ยังวิ่งเข้าเส้นชัยครับก็ได้รับเสียงปรบมือไปครับ 14.01 วินาทีครับ สถิติ
55097นี่ เป็นของสตูลนะครับเข้าที่2ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับ นักกีฬานะครับที่คว้าชัยชนะในแต่ละรุ่นนะครับ
จริงๆเจ้าภาพพัทลุงนี่ก็เก่งนะครับในเรื่องของกรีฑานะครับ แล้วก็ตั้งเป้าตั้งความหวังไว้หลายเหรียญเหมือนกันนะครับ นี่ดูสโตรกการวิ่งของลู่ที่3นะครับ ภูนทรัพย์เพื่อนเที่ยงครับจากขอนแก่น การแข่งขันกรีฑาในกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่4เนี่ยนะครับอายุมากที่สุดเลยนะครับ103 ปีครับเป็นผู้ชายนะครับโอ้โห